ในคลิปนี้ครูจะพาทุกคนสมัคร Amazon Influencer Program กันนะคะ เริ่มต้นนะคะให้เข้ามาที่ affiliate-program.amazon.com/influencer นะคะ เดี๋ยวครูแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มสมัครกันเลยนะคะ คลิก Sign up ค่ะ ตรงนี้สำหรับใครที่เคยมีบัญชี Amazon อยู่แล้วสามารถ sign in ได้ แต่ว่าครู create new account นะคะ เพื่อที่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครบัญชีกับทาง Amazon เลย จะได้เริ่มไปพร้อมๆกันนะคะ create new account ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ใส่ชื่อแล้วก็อีเมลนะคะ Password นะคะ Password จะต้องมีอย่างน้อย 6 ตัวนะคะ แล้วก็คลิก Create Your Amazon Account ค่ะ คราวนี้ค่ะ เขาก็จะส่ง OTP มาที่อีเมล มาแล้วนะคะ เราก็เอาตัวนี้มาใส่ จากนั้นคลิก Create Your Amazon Account ค่ะ คราวนี้ค่ะ เขาก็ให้เราเลือกสมัครว่าเราจะเลือกแพลตฟอร์มไหนนะคะ ส่วนครูจะใช้ TikTok นะคะ Sign up with TikTok แล้วก็ Authorize เย้ อันนี้แปลว่าผ่านแล้วนะคะ You are eligible for the program ก็คือสมัครผ่านแล้วค่ะ คราวนี้เขาก็ให้เราอัปโหลดรูปภาพนะคะ ก็มาเลือกที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็เซฟค่ะ มาในส่วนของ cover image นะคะ ตรงนี้ก็คือเขาให้เราใส่เป็นเหมือนตัว cover ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะมาใส่ทีหลังได้นะคะ เราจะต้องมาไปทำขนาดไซส์ตรงนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อัปโหลดนะคะ เราสามารถที่จะมาอัปโหลดทีหลังได้ เราเลือก next ไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่ชื่อตรงช่องนี้นะคะ ส่วน bio ตรงนี้ค่ะ ก็คือเขาให้เราเขียนอะไรเกี่ยวกับตัวเราสั้นๆก็ได้ ซึ่งจริงๆตรงนี้เราสามารถที่จะมาแก้ไขทีหลังได้นะคะ อย่างครูสมมุติว่า ร้านเนี้ยครูมีความสนใจเกี่ยวกับพวกสินค้า beauty skin care อย่างเงี้ยค่ะ ครูอาจจะใส่ว่า I love to take care myself นะคะ so I am interested about beauty skin care เหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าเราสามารถรู้ได้ว่าตัวเรามีความสนใจในการรีวิวสินค้าตัวไหนนะคะ แล้วเราวางแผนตั้งแต่ตอนแรก แล้วเราก็มา create ทั้งในส่วนของ cover บอกใน bio ว่าลูกค้าที่เข้ามา เรามีความสนใจอะไร ซึ่งตรงนี้ไม่ซีเรียสนะ จะใส่อะไรยังไงก็ได้ I like to review product from Thailand แบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พอเราใส่รายละเอียดตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะไปหน้าถัดไปค่ะ จากนั้นค่ะ เขาก็จะถามเราว่าเรารู้หรือได้ยินเกี่ยวกับ Amazon Influencer จากไหน เลือก Another Influencer นะคะ แล้วก็คลิก Next ค่ะ ตรงนี้เขาก็ให้เราใส่ Account Information นะคะ ก็เลือก Thailand นะคะ จากนั้นใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ บรรทัดต่อมาก็ใส่เป็นในส่วนของที่อยู่นะคะ เป็นในส่วนบ้านเลขที่ ถนน ซอย เป็นภาษาอังกฤษค่ะ City คือเมืองนะคะ State คือจังหวัดค่ะ แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์ค่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ตัดศูนย์ตัวแรกออกด้วยนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ next ค่ะ จากนั้นมาคลิก next นะคะ แล้วก็ติ๊ก 2 รายการนี้ค่ะ คลิก Done ค่ะ แล้วก็ไปที่ go to your storefront นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวฟอนต์ของเรานะคะ